สวัสดีครับ วันนี้ ISAN Vending จะนำเสนอเกี่ยวกับการใช้งานเว็บไซต์ตู้เติมเงินกระปุกท็อปอัพ ในส่วนของเมนูข่าวสารแนะนำสมาชิกนะครับ นำตัวชี้เมาส์มาคลิกที่ข่าวสารหรือแนะนำสมาชิกนะครับ เมื่อคลิกลงไปนะครับ ก็จะพบกับข่าวสารของตู้เติมเงินกระปุก ที่ทางบริษัท Advanced Web Service หรือตู้เติมเงินกระปุกแจ้งข่าวสารมายังเจ้าของตู้เติมเงินนะครับ ตัวอย่างนะครับ นี่คือลำดับที่ข่าวนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเรื่องหัวข้อข่าว ที่แจ้งวันที่ประกาศนะครับ วันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม ปี หกสิบเอ็ด เวลา ห้าทุ่มสี่สิบเอ็ด นาที วันที่แก้ไข ก็ เวลาเดียวกันนะครับ ตรงนี้ เจ้าของตู้ก็หมั่นเข้าไปที่เมนูนี้นะครับ ไปที่ข่าวสารหรือแนะนำสมาชิกนะครับ หมั่นเข้าไปตรวจสอบข่าวสารความเคลื่อนไหวของ ตู้เติมเงินกระปุกนะครับ คลิกลงไปนะครับ ก็จะมีทางบริษัทก็แจ้งข่าวสารมานะครับ อย่างเช่นหัวข้อเรื่องแจ้งยกเลิกบริการ beIN Sport Connect รายละเอียด โดยจะปิดให้บริการ beIN Sport Connect ผ่านช่องทางตู้เติมเงินกระปุกออนไลน์ กระปุก Top Up ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม สองห้าหกสอง เป็นต้นไป จึงแจ้งมาเพื่อทราบและขออภัยในความไม่สะดวกนะครับ ก็อันนี้จะเป็นการเติมเงิน ในการดูบอลออนไลน์นะครับ ก็แจ้งปิดบริการนะครับ ก็คือยกเลิกบริการนะครับ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคมเป็นต้นมานะครับ ก็คือเจ้าของตู้ก็ต้องเข้าไปตรวจสอบดูนะครับ ว่ามีข่าวสารอะไรบ้างที่เกี่ยวกับ ตู้เติมเงินกระปุก นะครับ มีการอัปเดตนะครับ อย่างเช่น ขณะนี้เปิดให้บริการเติมเงิน ดี แท็ก และโปรเสริมแล้วค่ะ คลิกลงไป ก็จะเป็น มีเมนูเพิ่มในส่วนของเติมเงิน ดี แท็ก นะครับ หรือจะเป็นเติมเงินอินเทอร์เน็ตของ ดี แท็ก ค่าย ดี แท็ก นะครับ ก็สามารถเข้าไปตรวจสอบเช็คข่าวสารได้นะครับ ก็ดูข่าวย้อนหลังได้นะครับ แต่ข่าวปัจจุบันก็จะอยู่ที่หน้าแรกนะครับ นำตัวชี้เมาส์มาที่ข้อมูล ช่วยเหลือ ในส่วนของข้อมูลการช่วยเหลือก็จะเป็นการ ให้ความรู้เกี่ยวกับการบำรุงรักษาอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์นะครับ ภายในตู้เติมเงินกระปุก อย่างเช่น อันดับแรกก็จะเป็น ขั้นตอนการทำความสะอาดเครื่องรับธนบัตร คลิกลงไป ก็จะมีขั้นตอนอธิบายนะครับ ว่าเราจะทำความสะอาดเครื่องรับธนบัตรอย่างไร จากตัวอย่างมี สิบ ขั้นตอนนะครับ ตั้งแต่ ลักษณะของเครื่องรับธนบัตร คลิกดูเพื่อขยายดูรูปขนาดใหญ่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องรับธนบัตร ขั้นตอนที่สองก็ ทำตามขั้นตอนก็คือบีบนะครับปลดล็อกบีบซ้ายขวาตามลูกศรนะครับ บีบเข้านะครับ ขั้นตอนที่สามหลังจากบีบแล้วยังไม่ปล่อยมือนะครับก็ดึงออกมานะครับดึง เปิดง้างออกมาจากตัวรับแบงค์นะครับ ขั้นตอนที่สี่ ก็ดึงออกมาจากตัวฝานะครับดึงฝาหน้าออก ถ้าไม่ปลดล็อกไม่บีบตรงนี้แล้วก็ไม่ดึงง้างออกมาก็คือจะดึงฝาหน้าออกมาไม่ได้นะครับ ตัวนี้ก็จะยึดติดอยู่กับตัวเคสนะครับหรือตัวตู้เติมเงินกระปุกอยู่นะครับ เราก็เพียงแต่ปลดล็อกบีบตรงนี้แล้วก็ ดึงออกมาได้เลยนะครับ การทำความสะอาดก็ใช้คอตตอนบัดนะครับ อาจจะชุบน้ำบิดหมาดๆนะครับเกือบแห้งนะครับก็เช็ดทำความสะอาดบริเวณลูกกลิ้งนะครับหรือเลนส์นะครับ บริเวณที่ อ่านนะครับก็จะมีเซ็นเซอร์ต่างๆนะครับลูกกลิ้งนะครับ นะครับเช็ดบริเวณเลนส์นะครับ จุดเลนส์จุดอ่านต่างๆก็จะมีสังเกตมีหลอดไฟ แอล อี ดี ภายในนะครับก็จะเป็นตัวเซ็นเซอร์นะครับ เปล่งแสงอินฟราเรดออกมานะครับก็ทำความสะอาดบริเวณเลนส์ให้ทั่วนะครับ แล้วก็ด้านหน้าด้วยนะครับก็จะมีตัว ตัวอ่านเหมือนกันนะครับทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วก็ประกอบกลับคืน สังเกตว่าตัว ด้านล่างก็ยังถูกง้างออกนะครับ ก็คือปิดฝา หน้าเข้ากรณีนี้เป็นการสาธิต ด้านนอกหมายความว่าถอด มีฝาหน้าที่ตัวรับแบงค์นะครับแต่ถ้ามองถึงว่าตรงนี้เป็นตัวตู้อยู่ ฝาหน้านี้จะถูกยึดติดไว้ที่ตัวตู้ตัวแบบถาวรนะครับถ้าไขออกก็ต้องใช้ไขควงไขแต่ตัวนี้เป็นตัวรับแบงค์นะครับก็คือ ใส่เข้าไปได้เลยนะครับ ก็คือถ้าเป็นลักษณะแบบถ้าเป็นตู้อยู่ตรงนี้ก็ใส่เข้าไปได้เลยสังเกตนะครับตรงนี้ก็จะเป็นจุด นะครับ ใส่เข้าไปตรงๆแต่ว่าต้องเปิดฝาตรงนี้ก่อนนะครับ ไม่ต้องกังวลนะครับเรามีคลิปให้ดูในคลิปของตู้เติมเงินกระปุกท็อปอัพนะครับสามารถไปดูย้อนหลังได้นะครับว่าวิธีการถอดตัวรับแบงค์หรือตัวรับเหรียญทำอย่างไรนะครับ เป็นภาพวิดีโอเคลื่อนไหวดูง่ายกว่านะครับ เมื่อใส่เข้าไปที่ฝาหน้าได้แล้วก็กด ฝาหลังนะครับปิดขึ้นไปทำการล็อกนะครับ ก็เสร็จสิ้นการทำความสะอาดตัวรับแบงค์นะครับ ตัวรับเหรียญ การถอดนะครับก็จะมีอยู่สิบ สองขั้นตอนนะครับ ก็ต้องมีอุปกรณ์นะครับไขควงหรืออุปกรณ์สำหรับถอดชุดรับเหรียญ ก็นะครับไขควงนะครับอาจจะมีอุปกรณ์ อันนี้เป็นการที่แถมมากับอุปกรณ์ ตัวรับเหรียญนะครับถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับก็มีไขควงอย่างเดียวก็ได้นะครับ ขั้นตอนที่สอง อันนี้ก็เป็นตัวรับเหรียญนะครับ ไอ ซี ที ที่เราจะทำการถอดออกมา ขั้นตอนที่สามตรงนี้ครับจะเห็นว่าเป็นตัวล็อกนะครับล็อก ระหว่างอันนี้เป็นเป็นยึดติดกับตัวเคสของตู้นะครับตัวนี้ก็จะเป็น ตัวล็อกกับอุปกรณ์ตัวรับเหรียญ ไอ ซี ที นะครับมันจะเป็นเดือยสลักเขี้ยวกันอยู่ ตรงนี้ถ้ามีอุปกรณ์นะครับก็ ใส่เข้ามาตรงนี้แล้วก็กดดันขึ้นมันก็จะง้างตรงนี้ออกมานะครับแต่ถ้าไม่มีไม่เป็นไรนะครับใช้ใช้ไขควงนะครับจิ้มลงไปตรงนี้แล้วก็ งัดขึ้นนะครับตัวนี้ก็จะถูกเปิด สลักที่เกาะกันอยู่ก็จะออกจากกันนะครับ นะครับแล้วก็ง้างออกมาดึงตามลูกศรนะครับง้างออกมาหรือใช้ไขควง แหย่เข้าไปตรงนี้แล้วก็งัดทางซ้ายมือไม่ต้องงัดแรงนะครับเพราะว่าตรงนี้เป็นพลาสติกเดี๋ยวจะหักนะครับ อันนี้ก็เป็นลักษณะแสดงให้ดู ด้านบนก็มีนะครับตรงนี้ครับเป็นตัวเขี้ยวที่เกาะกันอยู่ก็ใช้นิ้วมือก็ได้นะครับ นิ้วมือ หรือไขควงแบนนะครับ แหย่เข้าไปแล้วก็ง้างออกมาไม่ต้องง้างแรงนะครับตรงนี้จะหักเนื่องจากว่าเป็นพลาสติกนะครับ นี่ครับจุดตำแหน่ง มันเป็นสลักเกาะเขี้ยวกันอยู่ตรงนี้กับฝั่งด้านซ้ายนะครับ แล้วก็ปลดไฟเลี้ยงสัญญาณ ตัวรับแบงตัวรับเหรียญออกด้วยนะครับ เพื่อความปลอดภัยของอุปกรณ์ ตู้นี่ก็คือถอดปลั๊กนะครับไม่ให้มีไฟเลี้ยงนะครับเพื่อความปลอดภัยของช่างด้วยนะครับ เมื่อปลดสายไฟเลี้ยงอุปกรณ์ออกแล้ว ก็ปลด ทุกเส้นนะครับแล้วก็จำด้วยนะครับถ้าจำไม่ได้ก็ถ่ายรูปไว้หรือจดไว้ที่กระดาษนะครับ นะครับก็ปลดล็อกออกมาได้ แล้วก็ดึงออกมาก็จะเป็นตัวรับเหรียญว่างอันนี้เป็นตัวที่ยึดอยู่กับฝาเคสนะครับ วิธีประกอบกับคืนก็ทำย้อนกลับไปลำดับที่สองจนลำดับที่หนึ่งนะครับ ถ้าท่านดูไม่เข้าใจก็สามารถดูในคลิปของในช่อง ISAN Vending นะครับในส่วนของ playlist ตู้เติมเงินกระปุกท็อปอัพจะมีคลิปวิดีโอ อธิบายไว้เรียบร้อยนะครับดูง่ายทำตามขั้นตอนได้เลยนะครับวิธีการถอดอุปกรณ์รับเหรียญรับแบงค์แล้วก็ทำความสะอาดนะครับ ขั้นตอนทำความสะอาดเครื่องรับเหรียญ หลังจากที่เราถอดออกมาแล้วนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ก็ง้าง ง้างส่วนของที่เป็นฝาตัวรับเหรียญออกนะครับ ยกได้เลยนะครับ ตึงๆ พอตึงๆนะครับ อย่าไปฝืนนะครับ เดี๋ยวจะหักตรงนี้นะครับ เป็นพลาสติกนะครับ เสร็จแล้วก็ใช้คอตตอนบัดชุบน้ำมันหมาดนะครับ บิดเกือบแห้งนะครับ ก็เช็ดทำความสะอาดบริเวณ ที่ จุดดังรูปนะครับ ก็ทำความสะอาดรอบๆบริเวณ ตัวลำเลียงเหรียญนะครับ ตัวเซ็นเซอร์นะครับ อันนี้ก็ ทำความสะอาดทั้ง วงกลมเลยนะครับ ทั้งด้านนะครับ สามารถดูในคลิปได้นะครับของช่อง ISAN Vending ก็จะมี วิธีการทำเป็นคลิปวิดีโอให้ดูง่ายๆนะครับ ตามๆได้เลย ต่อไปนะครับเป็นขั้นตอนการนำเงินออกจากตู้กระปุกท็อปอัพ ก็จะมีวิธีการทำอยู่สองรูปแบบนะครับ รูปแบบแรกก็คือ ทำที่หน้าตู้เติมเงินกระปุกท็อปอัพ ส่วนที่สองก็คือทำบนเว็บไซต์ ตู้เติมเงินกระปุกท็อปอัพนะครับ ดูตัวอย่างแรกก่อนนะครับ ที่หน้าตู้ก็คือกดปุ่มค้างไว้นะครับ สัมผัสหน้าจอค้างไว้ที่ หน้าจอนะครับ ขั้นตอนแรก ขั้นตอนที่สองก็จะให้ใส่รหัสผ่าน นะครับ รหัสเบื้องต้นในการเปิดหน้าตู้ก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ แต่เจ้าของตู้สามารถทำการเปลี่ยนรหัสผ่านได้นะครับ ในขั้นตอนที่สาม ตรงนี้ครับจะเห็นว่ามีเมนูเปลี่ยนรหัสผ่าน ก็สามารถคลิกเข้าไป สัมผัสเข้าไปแล้วก็ตั้งค่ารหัสผ่าน เป็นการตั้งสองครั้งนะครับ ตั้งครั้งแรกแล้วก็ยืนยันนะครับ ก็ ตั้งสี่หลัก นะครับ ถ้าหนึ่ง สอง สาม สี่ จะง่ายต่อการ คาดเดานะครับ เมื่อเข้าไปแล้วนะครับ ก็ให้กดสัมผัสที่กล่องเงิน ก็จะเห็นยอดเงินที่อยู่ในกล่องเงินหรือในตู้เงิน กระเป๋าเงินที่อยู่ในตู้นะครับ ให้สัมผัสที่ลบยอดนะครับ จะถูกเคลียร์ค่าเป็นศูนย์ แล้วเราก็เอาถุงเงินในในตู้เติมเงินออกมา แล้วก็มานับ ก็จะตรงกันกับยอดที่แสดงนะครับ ทุกครั้งที่เจ้าของตู้ทำการขายตู้เติมเงินต้องลบยอดทุกครั้ง ทำตามขั้นตอนนี้นะครับ จะได้นับยอดเงินตรงกันกับกระเป๋าเงินที่มีอยู่นะครับ อันนี้เสร็จสิ้นขั้นตอน การนำเงินออกแล้วก็ลบยอดที่หน้าตู้นะครับ ดูวิธีการที่สองนะครับ เป็นการทำผ่านหน้าเว็บไซต์อินเทอร์เน็ตของ ตู้เติมเงินกระปุกท็อปอัพนะครับ ให้เราไปที่รายการตู้ทั้งหมดขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ คลิกลงไปนะครับ เข้าไป คลิกลงไป เสร็จแล้วก็ไป เลือกอย่างไอคอนนี้นะครับ Action นะครับ คลิกลงไป จะมีเมนูในส่วน ข้อสี่นะครับลบยอดเงินในกล่อง นะครับให้เราคลิกที่สั่งการ นะครับเท่านี้เงินในกระเป๋าตู้ ก็จะเป็นเคลียร์เป็นศูนย์เหมือนกันนะครับแต่ว่าทำบนอินเทอร์เน็ตนะครับผ่านเบราว์เซอร์นะครับ ทั้งสองวิธีนี้เจ้าของตู้สามารถดูข้อมูลการนำเงินออกจากตู้ในแต่ละครั้งได้ที่หน้าเว็บไซต์นะครับก็คือเราสามารถตรวจสอบได้โดยการคลิกที่ รายการตู้ทั้งหมดแล้วก็คลิกที่ไอคอนประวัตินะครับ ก็จะพบว่าประวัติการนำเงินออกจากตู้นะครับจากตัวอย่างก็จะเป็นอย่างนี้นะครับถ้าเป็นของจริงก็คลิกรายการตู้ นะครับ ประวัติ นะครับก็จะมีรายละเอียดที่เคยอธิบายไว้ในคลิปก่อนหน้านะครับประวัตินำเงินออกจากตู้มีเหรียญเท่าไหร่แบงค์เท่าไหร่รวมเงินเท่าไหร่ วันที่เวลาเท่าไหร่นะครับ หรือจะคลิกที่ Action ตรงนี้ก็ได้นะครับเสร็จแล้วก็คลิกลบยอดตรงนี้สั่งการนะครับยอดตรงนี้ที่เป็นเหรียญธนบัตรแล้วก็เงินรวม เมื่อเราคลิกตรงนี้จะถูกเคลียร์ค่าเป็นศูนย์นะครับตอนนี้ผมยังไม่คลิกนะครับเนื่องจากว่าตู้ทำงานออนไลน์ปกติเรายังไม่ได้ไปขายตู้นะครับก็เลยยังไม่ ทำการสั่งการลบยอดนะครับตรงนี้จะเป็นเพียงแต่การคำอธิบาย นะครับขั้นตอนการนำเงินออกจากตู้ที่ถูกวิธีนะครับ ขั้นตอนการฝากเงินเข้าระบบปรับยอดอัตโนมัติผ่านตู้ เอ ที เอ็ม กสิกรไทยนะครับ เจ้าของตู้สามารถทำตามคลิปใน YouTube นี้ได้เลยนะครับสามารถคลิกเข้าไปแล้วก็เรียนรู้นะครับวิธีการ ปรับยอดอัตโนมัติผ่านตู้ เอ ที เอ็ม ธนาคารกรุงไทยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับพอทำตาม ได้เลยนะครับก็สามารถเข้าไปศึกษารายละเอียดได้เลยนะครับ ส่วนคู่มือเจ้าของตู้กระปุกก็คลิกลงไปนะครับตรงนี้ก็จะมีแถมอยู่แล้วนะครับสำหรับเจ้าของตู้เติมเงินกระปุกท็อปอัพนะครับจะมีคำอธิบายต่างๆการติดตั้ง ตู้กระปุกท็อปอัพการดูแลรักษาตู้ทำอย่างไรการใช้งานเว็บไซต์อย่างไร ปัญหาที่พบบ่อยมีอะไรบ้าง นะครับ ฝากเงินแล้วแต่เงินไม่เข้าระบบ ก็ต้องโอนในช่วงเวลาทำการของ call center ซึ่งตรงนี้ก็มี อธิบายอยู่แล้วในคู่มือนะครับสามารถศึกษาเพิ่มเติมในเอกสารได้นะครับ ก็ในส่วนของข่าวสารและแนะนำสมาชิกก็ มีเพียงเท่านี้นะครับเรามาดู แจ้งปัญหาเพิ่มเติมนะครับหรือขอความช่วยเหลือตรงนี้ก็เคยอธิบายไว้แล้วในคลิปก่อนหน้า นะครับก็สามารถ เลือกประเภทของตู้ได้เช่นมีปัญหาด้านไหนการฝากเงินการตลาดการสั่งซื้อหรือตู้ทำงานผิดปกติหรือลูกค้ามาทำรายการแล้วไม่ได้ยอดเงินอะไรอย่างนี้หรือจะดึงเงินคืน ในสถานที่ก็เลือกประเภทของการแจ้งนะครับอย่างเช่น เกี่ยวกับตู้ตู้อะไร ตู้ที่เรามีอยู่นะครับ ชื่อผู้แจ้ง เบอร์โทรติดต่อ หัวข้อที่ต้องการแจ้งนะครับ รายละเอียดปัญหา แล้วก็คลิกแจ้งปัญหา ข้อความเหล่านี้จะถูกส่งไปยัง call center ครับ call center กระปุก Top Up ก็จะทำงานเวลา ประมาณ แปดโมงครึ่งนะครับ จนถึง สี่ทุ่มของทุกวัน จากตัวอย่างอันนี้เป็นปัญหาที่ผมแจ้งเข้าไปนะครับ อย่างเช่นวันที่ สิบห้า มกราคม ปี หกสอง เวลา หกโมงเย็นห้าสิบ นาที ตอบกลับเรียบร้อย หมายความว่า call center ได้ตอบกลับคำถามนี้มาเรียบร้อยแล้ว เราลองคลิกไปดูนะครับว่าถามเกี่ยวกับอะไร ในประเภทรายการนะครับ แจ้งรายการตู้ ตู้ของคุณวิทยา เจ้าของผู้แจ้งชื่อนี้ เบอร์โทร หัวเรื่องนะครับ ก็คือรายการลูกค้ามีปัญหารายการนี้อ้างอิงที่ reference key นะครับ ก็จะประมาณวันเวลา สิบเก้านาฬิกาหนึ่งนาทีวันที่ สิบห้า เดือนสิงหาคมปี สองพันเก้า ประมาณนี้นะครับ รายละเอียด รายการมีปัญหาช่วยตรวจสอบและแก้ไข อันนี้เป็นข้อความ อัตโนมัตินะครับที่ขึ้นมา แต่เราสามารถพิมพ์เพิ่มเติมได้นะครับ เบอร์นี้กดเบอร์ผิดรบกวนเติมเงินไปยังเบอร์ แสดงว่าลูกค้าทำรายการแล้วกดเบอร์ผิด นะครับ ก็สามารถ เติมเงินไปยังเบอร์อื่นได้นะครับ นะครับ ก็คือ ก็ส่วนใหญ่ร้อยละเก้าสิบนะครับที่ลูกค้าเติมเงินไม่สำเร็จก็เกิดจากกดเบอร์ผิดนะครับ เลือกเครือข่ายผิดก็ มีส่วนน้อยเนื่องจากว่าตู้เติมเงินกระปุกท็อปอัพก็จะเป็นการเลือกเครือข่ายอัตโนมัติให้อยู่แล้ว ก็ไม่ค่อยผิดพลาดแต่ส่วนใหญ่จะกดเบอร์ผิด แล้วก็ไม่ได้ ซื้อซิมมาใหม่ แล้วก็ยังไม่ได้ลงทะเบียนกับผู้ให้บริการก็เลยเติมเงินไม่เข้า แต่ว่าเงินก็ยังถูกสะสมในตู้อยู่ หกสิบ วันอยู่แล้ว ลูกค้าสามารถกลับมาใช้บริการเติมเงิน ที่ซิมหมายเลขเดิมได้นะครับ ตลอด ทุกตู้ของตู้เติมเงินกระปุกท็อปอัพทั่วประเทศนะครับ อันนี้เป็นในส่วนของ call center ได้แจ้งกลับมา รายการเบอร์ผิด ศูนย์ หก สี่ เจ็ด สาม หนึ่ง สาม เจ็ด แปด เก้า ก็คืออันนี้คือรายการที่เขาทำรายการผิดพลาดที่ reference key นี้นะครับ ยอดเติมเงิน สิบสอง บาท เป็นรายการเติมเงินไม่สำเร็จ เจ้าหน้าที่เติมเงินเข้าเบอร์ถูก อันนี้เขากดเบอร์ผิดนะครับ สังเกตเบอร์ที่ผิดก็คือผิดหลักสุดท้าย เขากดไปเลขเก้าแต่เงินไม่เข้านะครับ ลูกค้าก็โทรมาแจ้งที่เจ้าของตู้เติมเงิน เจ้าของตู้เติมเงินก็แจ้งมาที่ call center call center ก็ทำการเติมเงิน สิบ บาท เมื่อวันที่ สิบหก เรียบร้อยนะครับเขาก็แจ้งตอบรับกลับมา อย่างตัวอย่างอันนี้อีกสักตัวอย่างหนึ่งนะครับ ในการมีปัญหาที่ reference key นี้นะครับ เบอร์โทรเบอร์นี้เลขยังไม่เปิดใช้บริการรายการเติมเงินจึงไม่สำเร็จนะครับ call center ก็แจ้งว่าลูกค้าเติมมาที่ reference นี้ แต่ว่าเงินไม่เข้าเนื่องจากว่าเขายังไม่เปิดกับผู้ให้บริการเครือข่ายนะครับ แต่ว่าเงินก็ยังถูกสะสมไว้ยังเบอร์ที่เขาเติมเงินเข้าไปได้ในเบอร์นี้ ตลอด หกสิบ วันสามารถใช้บริการที่ตู้เติมเงินกระปุกท็อปอัพได้ทั่วประเทศ เจ้าของตู้อาจจะโทรไปแจ้งเขานะครับ ก็ได้เขาจะได้ไม่กังวลว่าตู้เรากินเงินเขาที่จริงเราไม่ได้กินหรอกครับเขายังไม่ได้ลงทะเบียนเครือข่ายหมายเลขของเขาแค่นั้นเอง เมื่อลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วก็สามารถใช้บริการกลับมาใช้ที่ตู้เดิมได้ หรือจะเป็นตู้อื่นทั่วประเทศได้ของตู้เติมเงินกระปุกได้นะครับ ในส่วนข้างล่างนี้ก็จะเป็นเมนูคล้ายๆกับด้านบนนะครับ เพียงแต่ว่าสำหรับความคุ้นเคยจะใช้ด้านล่างก็ได้นะครับ ดูรายการเดินบัญชีทั้งหมดก็ได้ก็ก็อยู่ด้านล่างเหมือนกันนะครับ ถนัดใช้ด้านล่างก็ได้ หรือใช้เมนูด้านบนก็ได้ ก็คือเคยอธิบายไว้แล้วในคลิปที่ผ่านมานะครับ เรามาดูในส่วนสุดท้ายนะครับ การตั้งค่าระบบคลิกลงไป เวลาเราเข้าเว็บไซต์นะครับ เมื่อเข้ามาเราก็ใส่ login user นี้เราเปลี่ยนแปลงไม่ได้นะครับ เนื่องจากว่าตัวแทนจำหน่ายก็จะทำการสร้างให้เรานะครับ ส่วนรหัสผ่านเราจะได้มาในเบื้องต้น ตัวแทนจำหน่ายให้เรามา เราก็กรอกข้อมูลเก่าลงไป ถ้าเราต้องการเปลี่ยนรหัสผ่านใหม่ก็กรอกข้อมูล ในส่วนของช่องด้านบนแล้วก็ด้านล่างให้เหมือนกันนะครับ คลิกเปลี่ยนรหัสผ่าน เพียงเท่านี้เราก็สามารถเข้า user ของตู้เติมเงินที่เราได้ของตู้เติมเงินกระปุกท็อปอัพจากตัวแทนจำหน่าย โดยรหัสผ่านใหม่ได้ทันทีนะครับ ในส่วนต่อมาเป็นการตั้งค่าระบบต่างๆ เป็นการแจ้งเตือนอัตโนมัติผ่านหมายเลขโทรศัพท์ที่เราลงทะเบียนไว้กับผู้ให้บริการ ก็คือตัวแทนจำหน่ายนะครับ เมื่อในตู้มีเงินมากกว่า สองหมื่น บาท อันนี้เราตั้งได้นะครับ แต่ว่าไม่เกิน ห้าหมื่น นะครับ อย่างเช่นมีเงินมีลูกค้าเติมเงินสองถึง สองหมื่น บาท จะมี เอส เอ็ม เอส ส่งมายังเบอร์โทรศัพท์นี้นะครับ เตือนว่าให้รีบไปเก็บตู้เก็บเงินในตู้นะครับ ขายตู้นะครับ เมื่อตู้ไม่ได้ออนไลน์ขาดการติดต่อมากกว่า ต้องมากกว่า ยี่สิบห้า นาที หากเป็นศูนย์ก็คือไม่มีการแจ้งเตือนนะครับ ก็คือต้องตั้งมากกว่า ยี่สิบห้า อาจจะเป็น สามสิบ อย่างเช่นตู้ออฟไลน์ สามสิบ นาทีขึ้นไป จะมี เอส เอ็ม เอส ส่งมายังเบอร์โทรศัพท์มือถือทราบว่าตู้ดับตู้ออฟไลน์อยู่นะ ให้เราเจ้าของตู้ก็เดินทางเข้าไปตรวจสอบดูว่าผิดพลาดตรงไหน ตรงนี้ก็จะ เอส เอ็ม เอส นี้จะฟรี ยี่สิบ ข้อความนะครับ ถ้าเกินนั้นก็จะ ก็จะมีค่าใช้จ่ายนะครับ ทีนี้ผมขอตั้งเป็นศูนย์เนื่องจากว่าเราสามารถดูผ่านโทรศัพท์ได้ตลอดเวลาออนไลน์หรือออฟไลน์ก็สามารถดูได้นะครับ ยกตัวอย่างคลิกที่รายการตู้ทั้งหมดตรงนี้ครับก็จะเป็นออนไลน์อยู่ นะครับ ถ้า off ก็จะเป็นตัวสีแดงเขียนว่าออฟไลน์นะครับเราก็ตรวจสอบเองได้โดยที่ประหยัดค่าใช้จ่ายตรงนี้ได้นะครับ เมื่อเงินในระบบเหลือต่ำกว่าจำนวนเงินเราสามารถเลือกได้นะครับว่าจะกี่บาทหนึ่งร้อยจนถึง สามหมื่น นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะตั้งไว้ที่ห้าร้อยคือเงินในกระเป๋าเงินเครดิตนะครับเนี่ยครับ ถ้าต่ำกว่าห้าร้อยบาทที่เราตั้งค่าไว้จะมี เอส เอ็ม เอส แจ้งเตือนมายังเบอร์โทรศัพท์ที่เราลงทะเบียนนะครับให้เรา รีบเติมเงินเครดิตเข้าตู้ให้มีการใช้งานอย่างต่อเนื่อง ถ้าลูกค้ามาใช้บริการตู้เราแล้วเงินเครดิตไม่มีมาบ่อยครั้งแล้วลูกค้าก็ เกิดความเบื่อหน่ายนะครับมาใช้บริการแล้วจะไม่สามารถเติมเงินได้เขาก็จะไม่มาใช้งานอีกทั้งนั้นแล้วเคล็ดลับนะครับเทคนิคก็คือเจ้าของตู้ต้องหมั่นไขตู้แล้วก็เติมเงินเข้ากระเป๋าเครดิตตู้ตลอดเวลาให้มีเงินใช้ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเพียงเท่านี้ มาลูกค้ามาใช้บริการเมื่อไหร่ก็เติมเงินได้ตลอดเวลาเพียงเท่านี้เขาก็จะกลับมาใช้ตู้เราได้เรื่อยๆนะครับ เลือกประเภทการแจ้งเตือนนะครับ มีอยู่สี่ประเภทนะครับเดิมนะครับมีสี่ประเภทปัจจุบันลดลงเหลือสามประเภทหนึ่งคือปิดการแจ้งเตือนนะครับตรงนี้ ถ้าเราติ๊กตรงนี้ก็คือจะไม่มี เอส เอ็ม เอส ใดๆเลยนะครับในส่วนของเมนูด้านบนแจ้งเตือนเราเข้ามาตรงนี้ เราไม่ควรปิดนะครับเพราะอย่างน้อยก็มีแจ้งเข้ามาแจ้งเตือนแบบฟรีนะครับ ก็ตอนนี้ผมเลือกตรงนี้อยู่ฟรีหมายความว่ายี่สิบข้อความต่อเดือนเมื่อครบยี่สิบข้อความแล้วท่านจะได้รับการแจ้งเตือนผ่านแอปพลิเคชัน QPay ตรงนี้นะครับเดี๋ยวอธิบายเพิ่มเติม ตั้งแต่ข้อความที่ ยี่สิบเอ็ด เป็นต้นไปนะครับ แจ้งเตือนแบบพิเศษเมื่อได้รับฟรี ยี่สิบ ข้อความต่อเดือนแล้วส่วนเกินจะคิดข้อความละหนึ่งบาทนะครับ จากตัวอย่างสถิติเดือนปัจจุบันใช้ เอส เอ็ม เอส ไปแล้ว สิบเอ็ด ข้อความหรือเก้าข้อความถ้าเกินแล้วจะไม่มี เอส เอ็ม เอส แจ้งมายังเบอร์โทรศัพท์ที่เราลงทะเบียนนะครับ ก็ให้โหลดแอป QPay ลงเข้าไปในโทรศัพท์มือถือนะครับ แล้วก็การแจ้งเตือนก็จะเด้งเข้าไปยังแอป QPay โดยฟรีค่าบริการนะครับ แต่ว่าเราก็ต้องหมั่นเข้าไปเช็คในแอป QPay นะครับ กำหนดการแจ้งเตือนนะครับตั้งค่าส่วนนี้ไม่ได้หากปิดการแจ้งเตือนถ้าเราปิดตรงนี้ ในส่วนนี้ใช้ไม่ได้นะครับตัวนี้ผมถูกตั้งไว้ที่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหมายความว่าถ้ามีบริ มีปัญหานะครับเกี่ยวกับตู้ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นออฟไลน์ออนไลน์หรือจะเป็นขายตู้โดยไม่ได้กดรหัสผ่านอะไรเหล่านี้นะครับก็จะถูกแจ้งมาตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ตกค่านี้เป็นค่าที่เหมาะสมนะครับตลอดเวลาเลยแต่ถ้าเรากำหนดช่วงเวลาก็สามารถทำได้ครับ เลือกเวลาที่เราต้องการได้นะครับแต่ในที่นี้ผมจะแจ้งเตือนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ เรามาดูในส่วนของ QPay นะครับ ก็จะมีลองคลิกลงไปที่ลิงก์ตรงนี้นะครับ ดูรายละเอียดคลิก QPay ก็จะมี YouTube อธิบายการติดตั้งนะครับ เกี่ยวกับแอป QPay แล้วก็วิธีใช้งานนะครับ ก็เงินกระเป๋าเครดิตตู้ก็จะถูกแจ้งผ่านแอป QPay นะครับ เราก็ลงทะเบียนดูวิธีการใช้งานในคลิปของ YouTube นะครับ เสร็จแล้วก็ หรือเราจะสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ก็ได้นะครับ ก็ติดตั้งแอปในโทรศัพท์ของเรานะครับ เมื่อมีเกิน ยี่สิบ ข้อความ ข้อความที่ ยี่สิบเอ็ด ก็จะมีการแจ้งเตือนผ่านแอป QPay ฟรีค่าบริการนะครับ ก็เจ้าของตู้ก็ไปลองปรับประยุกต์ใช้ดูนะครับ บริหารจัดการให้ตู้เติมเงินของเราบริการใช้เต็มที่เราก็ควรจะศึกษาในการใช้งานเว็บไซต์ของตู้เติมเงินกระปุกท็อปอัพดูย้อนหลังได้ในช่องของ ISAN Vending นะครับ ผมทำ playlist ไว้แล้วในส่วนของตู้เติมเงินกระปุกท็อปอัพนะครับ หวังว่าคลิปทั้งหมดนะครับที่ทางร้านของเราได้สร้างขึ้นมาให้หวังว่าให้เจ้าของตู้จะได้เรียนรู้แล้วก็ศึกษาการทำงานของตู้เติมเงินกระปุกท็อปอัพอย่างเต็มประสิทธิภาพนะครับ สนใจใช้บริการหรือสั่งซื้อตู้เติมเงินกระปุกท็อปอัพหรือสินค้าหยอดเหรียญทุกชนิด สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด หก แปด ศูนย์ ทุกวันไม่เว้นวันหยุดนะครับ ยินดีให้บริการทุกท่าน ซื่อสัตย์จริงใจเราบริการ service เต็มที่เลยนะครับ หวังว่าทุกท่านจะใช้บริการเรานะครับสำหรับคลิปนี้ขอสิ้นสุดนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ